าย คือจั่งฉันที่เป็นยายมาแผ่เหลี่ยมลูกสะใภ้ พงใส่ไก่เปื่อย พ่อแม่เอ๋ย ปานหนูทอนเสียแตกมาง แน่นอ่างถึงอาเจียน พองเวียงเวียนถึงหัวหมอน เสียดอุลาลงหาทง นอนเบียดเคียงอยู่ในห้องหา กิ้งเกือกกายอยู่หลายลาว แกงปลาหยังจั่งมึนเมา หนักกว่าเหล้าน้ำปั่น ได้นอนกันย้านบ่ไหว พลิกข้างขวาแล้วกะพลิกหนอข้างซ้าย ง่ายแพ้แย่จริงหนอ ผิดหยังหนอ พ่อแม่เอ๋ย ผิดหยังหนอ บ่บรรเทา ย้านแต่ตายดอกว่าเมีย ปวดแท้หนอแสบพุงใส ฮ้อนคือไฟไหม้โกนเดือ ไผสิมาดอกซอยเหลือ หายูกยามาซอยแก้ บาดความเย่แม่ปวดหลาย ย้านแต่ทนดอกบ่ได้สิตายก่อนลูกใส่กาบ นับว่าเถิงข้าวสวยได้เสื้อกลคนหลาย ฮ้อนเคียงกายปวดในท้อง ฮ้องครวญครางไข้ขาวลาง เวทนาทุกขังอนันต์ ตั้งมากล้น ได้ทนกันอยู่ผู้เดียว แพง
จ้า
เจ้าหยังให้ย่ากินละอีหลา ย่าคือมาปวดท้องคักแท้แพง
ย่า
ฮะ
ก็บาดใส่ยาฆ่าหญ้า
ฮะ
ข้อยเบียเจ้า <laughs> โอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังบาดนี้ย่า
กูไห้นี่ล่ะ
โอ้ย ไห้อะไรมาก้มหน้าว่าแม่นไฮโลตายต่ำแต่บัดนี้
ตำรวจจะเว้าอยู่เดี๋ยวนี้มึงเบื่อกูติแพง
บ่ได้เบื่อกู ข้อยเบียเจ้า
อีลูกไพร่สารพัดพิษเอ้ย
โอ้ย มึงเด้อ มึงเด้อ อีย่าสารเลว อีย่าสารแหน่ เป็นจั่งใดคือว่าบุญมันดีแท้ เฮ็ดบุญเบิด 200,000 บุญบัดสิตาย ตายย้อนยาฆ่าหญ้ากู มึงจื่อบ่อีเฒ่าบัดนี้ โธ่ นึกว่าโพธิขำจะแน่ ปะโธ่
เพียงสีเอ้ย เจ้าสร้างคิดโลภเลี้ยว สั่งคือเกี่ยวที่คมอยาก ทำบาปหนักบ่เกรงกลัว หม้ออบายไฟฮ้อน ผิดคำสอนพระองค์เจ้า สัพพัญญูเพิ่นสิปอง สั่งเราทำผิดของ ปองระยะขาด้วยเล่ห์ เสียใจดี ฮ้องบ่ดัง พ่อแม่
ต้องตีดอกแม่ ตีก็บ่รอดดอก ถ้าตีแล้วเศร้าก็สิตีออกแม่ใหญ่แหล่ มันเพิ่นสิมาถวายองค์ละ 20,000 พุ้นบ่มื้อ
ยาฆ่าหญ้าบ่รอดนะ ยาฆ่าหญ้า
มันตายโลด ซ่อนมันอย่างนี้หัวงอก
พ่อแม่เอ๋ย ลูกสายแม่ไปอยู่อย่างทางป่า อยู่หัวนา จนเวลาสายันมืดมัวทันมาบ้าน ทรมานปานไฟกลัวมา สุมในสวงบ่หายสวง แสนอาลัยดอกเป็นห่วง ย่านลูกชายแม่เดือดร้อนอาวรณ์ เฒ่าได้เอาหา ยายคำมีปวดหลายเด้
ปวดหลายก็ตายโลด อยู่ก็ยากซื่อๆ ตัว คือว่าบุญมันดีแท้ ว่ามันดีเกินมาสู้กับยาฆ่าหญ้ามึงติล่ะ โธ่ นี่แค่กำบอกโซนนะ ถ้าหมาแดงจะยิ่งกว่านี้นะ
พ่อแม่เอ๋ย แน่นจุกไหลจนอ่อนล้า น้ำตาหลั่งออกเป็นสาย นารู้ตนหลายเด้นอ
เอา สะอึกสะอื้นขึ้นกั้นเขา ตายอีหลีซะเนาะ ข้องมันก็บ่ตีส่งให้ เขาห้องสิตายหมู่จักความอยู่ เพิ่นบ่มงกะเจ้าเอาโลดบ่เป็น
พอเส้นไปแม่จวนมวย ถึงเขาสวยเมิดบนคำ คือไฟเตาใกล้สิ้นทาน ลูกคงมาบ่ทันการพอมันดาได้สั่งยำนา อำลาเฒ่าก่อนสิตาย ละหันใจแทบสิบ่ได้ หน้าท้องเคียงปานนางกอง น้ำตาไหลนองนอง ส่องบ่เห็นประเด็นแก่ บ่เห็นแผลพองช้ำ ทรกรรมท้องแน่นอ่าง ฮ้องกะฮ้องบ่ดังแน่นจนค้างกะบ่ได้ อีนางไผกะบ่สน พ่อบุญมีเอ้ย
เอิ้นเอาค้อนแล้วติเอิ้นหาพ่อบุญมี เจ้ามันสิตาย คนตายต้องเอิ้นหาแม่ใหญ่แหล่ บ่ต้องซิมกันดอกใหญ่ ย่าสิตายแล้วมันสิเป็นจังไดก็ได้ เดี๋ยวมึงอยู่โทรทัศน์บ่ต้องซิมกันดอก ย่าตายแล้วก็จบเสื้อข่อยโลด ผัวกับเมียก็สิได้อยู่นำกัน มีทางม่วนฟ้อนงัดทั้งงัดทั้งงัดอยู่พุ่นน่ะ ทั้งผัวทั้งเมียยิ้มใส่กันอยู่พุ่นน่ะ เชื่อข่อยนี่ย่าตายก็จบโลด
พ่อบุญมีเอ๋ย เวทนาดอกเลื่อนโลนะ จนเสียทางในหัวใจ ตายจริงๆ ละนอนแล้ว
ตายอีหลีล่ะ บ่ตายอีหลีดอก เบิ่งแม่ใหญ่แหล่โลด อยู่ในขวดนี่เหลือแต่กระดูกตัว จี่จนไหม้พุ่นละเว้ย ลองมึง บ่ต้องถามกันดอกใหญ่ ตอนนี้ตายแล้ว มุตุข่อยก็ม่วนตอนนั้นล่ะ ผัวกับเมียมีความสุขก็เอวังด้วยประการฉะนี้ตอนนั้นล่ะ
ลมแผ่วเบาหายใจเตือน ระเบิดแทงเบิ่นกำลังเสื่อม ถอยลงเอ้ยบ่รอดแน่ โอ้ยเดโน บ่พ้นตายแท้แท้ แย่ลงเลื่อยท้องเปื่อยแน่
ผู้ใดถวายแลคตาซอย ข่อยคือบ่ถวายหลอดบัดนี้ มีดก็บ่ได้เอามานำ สิให้ปาดกินจังได๋ล่ะฮะเนี่ย
พ่อแม่เอ๋ย ละบุญที่เคยดอกก็ไหว้ ทอดผ้าป่ากฐินทานโบสถ์วิหาร โรงเรียนธรรมได้ร่วมทุนตั้งหลายครั้ง
บ่มีหลอดกระซ่างดอก พ่อกล้องนี่ข่อยบ่คืนเด้อ สบายละ
ระลึกถึงคุณพุทธัง ธัมมัง สังฆัง พร้อมนะ สามประการเป็นที่พึ่ง ขอให้สุขเรื่องเรือง ถึงวิมานสันฟ้า พระราชาให้ซอยหนุน
โอ้ย ตายเถิด โอ้ย หมู่เขาเมื่อยอยากเมียไปแห้งละเด้เดี๋ยวนี้ เจ้าตายกันแล้ว
พ่อแม่
ต้องเอิ้นหาพ่อหาแม่ดอก บ่ได้หลอดคือข่อยติ เบิ่งข่อยแน่ ข่อยได้สองกล่องพุ่นน่ะบัดนี้ บ่
พ่อแม่เอ๋ย สงบใจบ่ให้วนละเด้อคุณแห่งศีลธรรม ดวงวิญญาณกะลอยป่า ห่างจากกายเลือนลา พ่อแม่
แล้วกาแฟน่ะ บ่ ว่าเนี่ย ขอไม้นำมัน พระคุณเจ้า ขอไม้นำพระคุณเจ้าว่า ผู้ใดอยากซื้อยาให้แม่อีแพงกินมาเด้อ ว่าจั่งซี้นะ เพิ่นว่าบ่ให้เว้า
พ่อแม่เอ๋ย บ่จองเวรอีนางไป
หลวงพี่ สั่งกาแฟบ่
ไปคนทางย่างคนที่ วิญญาณแม่คำมี ห่วงลูกชายผู้อยู่ใต้ไปเมืองฟ้า เอิ้นสั่งลาแล้วละนาแม่ลา เด้อ บุญธรรม ซอยแม่แน่บุญธรรม
ตาย ตาย ปอก ปอก มือ ยาบอกอันนี้ โอ้ แล้วบ้านมาโบกก็ตายไปอีกหนึ่งศพ บ้านเมี่ยงก็เจ้าตายหงาย เท่านี้ตายหมู่ พี่น้องเอ้ย ข้างนอกบ่เห็นนำข่อยละเนาะ หมู่จูบพวกอยู่สาธุเด้อ มันมักหมู่ปานนี้จ้านะ